เกมเริ่มแล้วครับในคู่ที่2ครับพลยกยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ตวัดด้วยศอกขวาลูกนี้ก็ธานุทัศน์ครับ นี่ครับยกมาแล้วบอลมันเด้งพื้นไปทีนึงแล้วลองด้วยขวาลูกนี้ก็ มันไม่โดนครับ สายสี่อ้าวแล้วบุกมาธานุทัศน์ลูกนี้ได้ลองก็ เหมือนจะมี ธงจากผู้ตัดสินก่อนครับในจังหวะนี้ครับ ธนุทัศน์ครับลูกนี้ นี่ครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ภาพช้า ได้เปิดเนี่ยครับแทงขึ้นมาแล้วธนุทัศน์ครับ ชัดเจนเลยครับลูกนี้ครับ มาของทางด้านรัชชานนท์ยังไม่ได้แล้วยกยาวขึ้นหน้ามาที่ธานุทัศน์ขวาลูกนี้ก็ ยังไม่ได้ครับโอ้โห บอลยังเข้ามือผู้รักษาประตูไปครับอย่างอนาวิน สัญญาณมาแล้วได้วิ่งมาปั่นด้วยขวาลูกนี้เช็ดก็ยังไม่ได้ครับข้ามคานออกไปครับ โอ้โหเธอและ 2ID ครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ แล้วลองสายลูกนี้ก็ยังไม่ตรงปากประตูครับบอลที่พาคินลูกนี้ได้ลองเปิดโด่งๆเข้ามาและเช็ดลูกนี้แล้วเป็นธนุทัศน์ขวาแล้วโขกอีกทีหนึ่งลูกนี้ยังไม่ได้และธนุทัศน์ลูกนี้มงตั้งขึ้นมาก็ยังไม่ได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับได้เช็ดเข้ามาครับธนุทัศน์ครับซ้ำอีกทีหนึ่งครับ แล้วมงโขกเข้าไปลูกนี้ครับของพัชรพลก็ยังไม่ได้ครับ หน้าประตูเลยครับลูกซ้ำของธนุทัศน์ครับเนี่ยครับขวาลูกนี้แล้วมีพัชรพลนะมาตามโขกลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ ของทาง ดารุณาอยู่ที่ธนุทัศน์ลูกนี้ใช้ความเร็วจี้มาแล้วลองขวาลูกนี้ก็ ยังไม่ได้ครับโอ้โห ครับ แล้ว หมดเวลาทำการแข่งขันในคู่นี้ครับ เป็นว่าเสมอกันไปครับ0-0ครับ เรายังหาผู้ชนะไม่ได้ครับต้องไปดวลกันต่อใน จุดโทษครับ อ้าวลูกนี้ บอลของกิติภัคครับเนี่ยครับ บอลมัน ที่2ครับ ภาคินทองอินลูกนี้ก็เต็มประตูครับไม่มีปัญหาครับ3-2ครับของดรุณาราชบุรีครับ คนที่ 4 ลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ3-3ครับ ปริภา ภูตะวันนะ ของดรุณาลูกนี้ก็โอ้โหไม่ได้ครับ ประตูต่อ 5แล้วครับมาครับพงพลวองเข้ามาลูกนี้ก็ไม่เป็นประตูครับศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วย่องเข้ามาบอลของดรุณา เรียบร้อยครับ เราได้ผู้ชนะในคู่นี้แล้วครับ
MikasaU14ChampionCup 2026 สนับสนุนโดย